คู่รัก 17 คู่เข้าร่วมพิธีจดทะเบียนสมรสและก็เฉลิมฉลองวิวาห์บนหลังช้าง ภายในศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางค่ะ นอกจากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วนะคะ ยังเป็นการอนุรักษ์สัตว์ป่า สร้างสายใยรักระหว่างคนกับช้างค่ะ แต่ที่เป็นไฮไลท์แล้วก็ชวนหวาดเสียวก็คือการจดทะเบียนสมรสให้กับคู่บ่าวสาว 8 คู่ที่บ้านรักไทยตำบลชมพูอำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ด้วยการให้เจ้าบ่าวนั้นนั่งสลิงชิงช้าไปหาคู่รักที่รออยู่บนต้นไม้รูปหัวใจ ก่อนที่จะจดทะเบียน โดยมีต้นไม้เป็นพยานรักค่ะ ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์ได้มีการจัดพิธีขบวนแห่ขันหมากบนหลังช้างคู่รักถึง 30 คู่อย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งก็เป็นการจัดประเพณีแต่งงานของชุมชนชาวกุยโบราณ หรือซัตเต ซึ่งเป็นการสู่ขวัญบ่าวสาวตามแบบฉบับของชาวกุยค่ะ ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาคู่รัก 30 คู่ ร่วมจดทะเบียนสมรสในกิจกรรม สมรสลอยฟ้า วิวาหลานย่าท่ามกลางบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความรักของคู่บ่าวสาว ที่มีทั้งคู่รักกลุ่ม LGBTQ และคู่รักที่เป็นคุณตาคุณยายที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยารองผู้ว่าราชการจังหวัดและเหล่ากาชาดก็ได้ใช้ศาลาการประเรียนวัดมหาจุฬาลงกรณ์ในอำเภอวังน้อยค่ะเป็นสถานที่จดทะเบียนให้กับคู่บ่าวสาว ซึ่งก็มีคู่สมรสสมัครเข้าร่วมกิจกรรม 14 คู่ แล้วก็มีกลุ่มบุคคล LGBTQ อีก 7 คู่ด้วยค่ะ เช่นเดียวกับที่จังหวัดระยองนะคะที่ใช้บริเวณพระเจดีย์กลางน้ำอำเภอเมืองระยองเปิดโอกาสให้คู่รัก LGBTQ เข้ามาจดทะเบียน มีทางในอำเภอออกใบรับรองให้ ปรากฏว่าก็มีคู่รัก LGBTQ ทยอยกันมาจดทะเบียนถึง 23 คู่ หลายคู่ก็บอกว่าดีใจค่ะ ก็ถือว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวความรักที่มีต่อกันในวันนี้ค่ะ ส่วนที่เมืองพัทยาสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะก็ได้จัดกิจกรรมเลิฟปังรักปลอดภัยบริเวณท่าเทียบเรือ ท่องเที่ยวพัทยาก็ให้ความรู้กับประชาชนทั้งการป้องกันการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์และก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์พร้อมกับเพิ่มจุดให้บริการถุงยางอัตโนมัติ ซึ่งก็มีการนำร่องไว้ 3 จุดนะคะ ขณะที่จังหวัดสมุทรสงครามก็สร้างสีสันให้คู่บ่าวสาวนั้นขึ้นจดทะเบียนกันบนรถไฟค่ะที่สถานีรถไฟแม่กลองก็มีผู้มาร่วมงานจดทะเบียนสมรส 16 คู่ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มาเที่ยวตลาดร่มหุบที่ร่วมกันเป็นสักขีพยานด้วยค่ะ ส่วนภาคใต้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีคู่รัก 40 คู่ก็เดินทางไปจดทะเบียนสมรสกันตั้งแต่เช้าที่ว่าการอำเภอกาญจนดิษฐ์ปีนี้นะคะทางอำเภอก็ได้จัดเตรียมของขวัญค่ะเป็นหอยนางรมสินค้าขึ้นชื่อให้กับคู่รักที่มาจดทะเบียนด้วย ส่วนที่จังหวัดสตูลค่ะก็มีการจัดขบวนกลองยาวต้อนรับนายสุเทพพร้อมจิตอายุ 52 ปีว่าที่เจ้าบ่าวที่วิ่งมาจากจังหวัดนครนายกรวมระยะทาง 1,200 กิโลเมตรนะคะเพื่อมาจดทะเบียนสมรสกับนางสาวธนาภาเขียวอ่อนอายุ 56 ปีชาวอำเภอทุ่งว่าหลังพบรักกันทางสื่อออนไลน์ท่ามกลางชาวบ้านที่มาร่วมกันเป็นสักขีพยานจำนวนมากค่ะ
เราทุกคนก็เป็นสักขีพยานรักนะครับ เป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องนะครับ ท่องเที่ยว